เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋านะคะ รถสวยเกรด เอ อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่เดิมนะคะ บริษัทเพชรยนต์ค่ะ ถนนเสรีไทย ซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนั่นเองนะคะ วันนี้ก็อยากนำเสนอนะคะ สี่ ประตูของ Isuzu D-Max ปี สองพันสิบแปด เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว Z เกียร์ออโต้นะคะสี่ประตูยกสูงคันนี้นะคะ บอกไว้เลยว่าเจ้าของเดิมใช้มือเดียว รถป้ายแดงมือเดียวสภาพกริบเดิมใหม่ทั้งคัน ใครอยากได้เกียร์ออโต้ตัวยกสูง สี่ ประตูนะคะ ใช้ได้ สอง แบบ สาม แบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะไว้ทำมาหากินนะคะ ไปไหนมาไหนทั้งครอบครัวนะคะ ออโต้สี่ประตูแบบนี้ตอบโจทย์มากแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะ ค่าตัวอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์วิ่งเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองสำหรับใครที่อยากได้รถสวยสภาพเกรด เอ รถคัดเกรดแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ รถคันนี้นะคะ เดิมทั้งคันไม่ว่าจะเป็นสีตัวรถนะคะ หรือว่าภายนอกภายในนะคะ คันนี้เดิมทั้งคันแน่นอน เพราะว่าไม่เคยผ่านการเกิดอุบัติเหตุ ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอน เพราะว่าเป็นรถเกรด เอ นะคะ ถ้าเกิดมีการเกิดอุบัติเหตุนะคะ เราไม่นำเข้าแน่นอน อันนี้ต้องเกริ่นเนื้อเรื่องไว้ก่อนนะคะ ลูกค้าจะได้มั่นใจและตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการเลือกรถสวยๆหนึ่งคันมือสอง โดยใช้ อ่าไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ หรือว่าออกรถฟรีดาวน์นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูความสวยของรถคันนี้กันนะคะ บอกไว้ก่อนว่าโฉมนี้เป็นปี สองพันสิบแปด หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะคะ ได้ในส่วนของไฟตาลูกแก้วมาพร้อมไฟ Daytime Running แล้วก็ไฟตัดหมอกใส่กรอบโครเมียมตัดกับสีดำดูลงตัวเจ้าของเดิมนะคะ ใส่กระบังลมติดมาเรียบร้อยพร้อมสัญลักษณ์คำว่า D-Max นะคะ ดูสวยนะคะ ไม่ตกรุ่นไม่ตกเทรนแน่นอนนะคะ รับประกันว่ารถที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวนะคะ ตรงปกนะ ตรงปกแน่นอน เพราะว่าน้องจ๊ะจ๋าใช้กล้องสดในการรีวิวเลยนะคะ ไม่ได้ทำการ ปรับแสง ไม่ได้ทำการตัดต่อแต่อย่างใดเลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าจะทำคลิปเรียวสดไปให้ลูกค้านะคะ ดูกันชัดๆ แล้วก็ดูกันเต็มๆเลยว่าน้องจ๊ะจ๋ารีวิวตามสภาพรีวิวตามความจริงนะคะ ทะเบียนนี้นะคะ เจ็ดกไก่นเนน สามสองสามหนึ่ง นะคะจำไว้เลยแล้วก็ทักเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋านะคะ อยากซื้อรถอยากใช้เงินไม่ต้องใช้เงิน อยากฟรีดาวน์อยากออกคนเดียว หรือว่ามีคนร่วมคนค้ำนะคะ ตรงนี้นำเหตุผลมาคุยกันนะคะ น้องจ๊ะจ๋ายินดีให้บริการให้คำแนะนำปรึกษาลูกค้าทุกเคสนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถเช่าซื้อได้นะคะ ขอให้มีอาชีพและรายได้ชัดเจนสามารถตรวจสอบได้นะคะ เครดิตดีรายได้สองเท่าของค่างวดเช่าซื้อฟรีเลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋ายินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะอ่ะถัดมาด้านล่างมาดูในส่วนของล้อนะคะอ่ะลูกค้าดูดีๆนะคะล้อนะคะรถช้ำไม่ช้ำนะคะหนึ่งเลยไม่มีรอยขูดเลยนะคะน็อต ดุมนะคะสัญลักษณ์ Isuzu D-Max ยังอยู่ที่เดิม ได้ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะสำหรับล้อคันนี้มาพร้อมแม็กขอบ สิบแปด นะคะ สภาพยางยังลึกๆล่องลึกๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูกันชัดๆ แล้วก็ในส่วนของใต้ซุ้มล้อ สภาพรถไม่ได้ผ่านการดัดแปลงตัดต่อต่อเติมมาอย่างใดนะคะ แล้วก็ในส่วนของบันไดทางขึ้นนะคะ บันไดทางขึ้นยังสภาพสมบูรณ์แบบนะคะ แล้วก็สีตัวรถนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีเดิมๆจากโรงงาน สีเดิมๆจากที่ผลิตออกมาเลย ไม่เคยผ่านการกลับสีแต่อย่างใดนะคะ ดูก็รู้นะคะ ภายนอกรถไม่ช้ำนะคะ รถไม่ช้ำเลยจริงๆ สังเกตจากนะคะ นี่เลย กระจกก็พับอัตโนมัติไฟฟ้า ไฟเลี้ยวมองข้าง แล้วก็ซุ้มล้ออ่ะขออภัยค่ะ ซุ้มคิ้วนะคะ คิ้วกันศาสตร์ฝั่งประตูนะคะ ทั้งสี่บานติดตั้งมาให้เรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของที่เปิดประตูนะคะ เป็นแบบโครเมียมสภาพสวยสมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ รถนะคะน้องจ๊ะจ๋าจะทำความสะอาดให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบนะคะ ในวันที่ลูกค้ามารับรถ ใครอยากมาเช่าซื้อรถกับน้องจ๊ะจ๋า ใครอยากปรึกษา ใครอยากพูดคุย คอมเมนต์มาได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำแล้วก็ บริการนะคะ ลูกค้าทุกระดับ ลูกค้าทุกอาชีพนะคะจ๊ะจ๋า ยินดีช่วยเหลือจริงๆนะคะ ตรงนี้เรามาพูดคุยกันได้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะคะ ยกหูโทรหาจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ อ่าไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายนี้เป็นแบบไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ แต่ว่าไฟเลี้ยวกับไฟเบรกนะคะ ยังเป็นหลอดไส้นะคะ อันนี้ก็ บอกไว้ก่อนนะคะ อันนี้คือฟังก์ชันของตัวปี สองพันสิบแปด แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะคะ สัญลักษณ์โลโก้ D-Max ยังติดนะคะ มา สมบูรณ์ไม่เคยผ่านการแก้ไขดัดแปลง แล้วก็บันไดทางขึ้นนะคะ บันไดพับทางขึ้นก็สภาพสมบูรณ์แบบตรงนี้ลูกค้าได้ไปพร้อมกับตัวรถไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ได้แบบนี้ก็ใช้ไปแบบนี้เลยนะคะ คือพูดง่ายๆว่าลูกค้ามาวันนี้นะคะ หรือมาที่นี่บริษัทเพชรยนต์ก็คือมาวันเดียวยังไงก็จบนะคะ มาวันเดียวจบภายในวันเดียวได้เลย สามารถรับรถภายในวันได้เลย ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะคะ ว่าลูกค้าจะสามารถเช่าซื้อคนเดียวได้หรือไม่ สามารถรับรถกลับภายในวันได้หรือไม่ หนึ่งขึ้นอยู่กับอาชีพ สองขึ้นอยู่กับเครดิตนะคะ ตรงนี้คุยกันเคส by เคสคุยกันหน้างานได้เลย ยินดีให้คำแนะนำไม่มีข้อกังขาใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะอ่ะถัดมานะคะ เรามาดูภายในกันนะคะ ลูกค้าสภาพภายในนะอ่ะให้ดูกันชัดๆ รอยเม็ดอาร์คทุกเม็ด ไม่มีรอยพ่นสีโป๊สี ปุ่มเซ็นทรัลล็อก นะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์แบบรถไม่ช้ำ สวยเดิมมากกริบมากสวยจริงๆ เจ้าของเดิมใช้มือเดียวนะคะ รอยเม็ดอ่ารอยสกรูนะคะ ไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับ รอยสีแต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่ ที่ปรับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ มาพร้อมนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สภาพพวงมาลัยสวยเดิมไม่ช้ำ นี่เลย รถสวยจริงๆนะคะ กลิ่นใหม่ของ Isuzu D-Max ยังอยู่เลยนะคะ ถ้าเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้บอกไว้ก่อน ใครอยากได้ใครตามหา สภาพสวยสภาพเกรด A แบบนี้ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ อยากผ่อนไป แปดสิบสี่ งวดสามารถเลือกได้เลย คอนโซลตรงกลางนะคะ ลูกค้านะคะ ตัวนี้จะได้เป็นโฉมของปี สองพันสิบแปด อยู่เนาะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะคะ ตัวนี้เล่นเครื่องเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เครื่องเล่น วี ซี ดี แอร์ อนาล็อกนะคะ แล้วก็มาพร้อมคอนโซลเกียร์แบบขั้นบันได คอนโซลเกียร์ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ลูกค้ายังใหม่ๆอยู่เลย กลิ่นหอมยังอยู่จริงๆ ไม่ได้โกหก ไม่เชื่อมาดูรถกับน้องจ๊ะจ๋าก่อนนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไร มาชมก่อน อยากให้มาเห็นรถ อยากให้มาชมบริษัท อยากมาพูดคุยกับน้องจ๊ะจ๋า เดินเข้ามาเลยนะคะ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเขิน ไม่ต้องอายเลย จ๊ะจ๋าบอกไว้ก่อนเลยนะ แล้วก็ส่วนของเบาะนะคะ เบาะนี้ก็เป็นเบาะเดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้า เบาะนี้ยังไม่ได้ผ่านผ่านการ เย็บการเปลี่ยนแต่อย่างใด แต่อาจจะมีรอยฝุ่นรอยใช้งานจากเจ้าของเดิมอยู่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าน้องจ๊ะจ๋าจะทำความสะอาดให้อีกหนึ่งรอบวันส่งมอบนั่นเองนะคะ ไม่ให้ลูกค้าไปในสภาพนี้แน่นอน วันที่ลูกค้ารับรถต้องได้รถสภาพสวยกริบนะคะ เดิมทั้งคันไปอย่างแน่นอน ไม่มีผิดหวังค่ะ มาหาน้องจ๊ะจ๋าไม่มีผิดหวังเลยนะคะ ตรงนี้ยินดีให้คำแนะนำยินดีบริการจริงๆนะคะ น้องจ๊ะจ๋ายินดีแบบว่าดูแลลูกค้าทุกท่านเหมือนคนในครอบครัวเหมือนญาติเหมือนมิตรเลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะ แบบเป็นกันเองเลย อันนี้คือสภาพนะคะ สภาพ เบาะนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลัง ตรงนี้จะมีที่พักแขนให้ด้วยนะคะ ที่พักแขนแต่ตัวนี้ยังไม่มีช่องวางแก้วให้นะคะ เพราะว่าช่องวางแก้วเขาจะไปให้ในส่วนที่นี่เลย คอนโซลตรงกลางด้านหลังนะคะนะคะ พับเก็บได้ความกว้างก็ใส่แก้วเยติได้เช่นกัน แล้วก็สำหรับกระเป๋าจิงโจ้นะคะ ก็ให้มาเลยในส่วนของ เบาะหน้าคนขับทั้งสองฝั่งนะคะแล้วก็ด้านข้างคนขับเนี่ยค่ะ ก็จะให้ที่วางนะคะ แขวนสัมภาระนะคะ กระจุกกระจิกให้นิดนึง สภาพรถสวยเดิมทั้งคันน่าใช้งานมากนะคะสำหรับคนที่นะคะ ต้องการรถเกียร์ออโต้นะคะ ไว้ใช้งานหนึ่งคันแบบฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ คันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็เข้ามาชมรถเข้ามาทดลองขับได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์โทรเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ ห้องเครื่องยนต์กันนะคะ ห้องเครื่องยนต์สภาพเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมนะคะ คันนี้ไมล์วิ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่ากิโลเมตร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เชื้อเพลิงดีเซลล้วนนะคะ ไมล์วิ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่ากิโลเมตร สังเกตยังไงนะคะ รถเดิมนะคะ รถคันนี้คานเดิมๆจากโรงงานนะคะ สังเกตน็อตนะคะ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยขยับค่ะนะคะนี่สปริงนะคะ ที่ตัวล็อกฝากระโปรงนะคะ ยังมีสีแม็ก สีมาร์คติดจากโรงงานมาอยู่เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ การันตีและมั่นใจได้ว่ารถคันนี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นแผ่นเพจนะคะ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ ฝากระโปรงนะคะ ไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยคายนะคะ สภาพเครื่องยนต์ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องค่ะนะคะ ดูกันชัดๆไปเลยนะคะ อันนี้คือเครื่องยนต์เดิมๆที่ติดตั้งจากโรงงานนะคะ ไม่มีการดัดแปลง ไม่มีการแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตรงนี้ให้ลูกค้ามาชมด้วยตัวตัวเองนะคะ จะดีมากๆเลยนะคะ หรือว่าใครบอกว่าเชื่อมั่น แล้วบอกว่าชอบรถคันนี้นะคะ ยกหูหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยยินดีนะคะ ให้คำแนะนำหรือว่าอยากจะจองล็อกรถแล้วมาจัดไฟแนนซ์ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของฉนวนกันความร้อนนะคะลูกค้า ฉนวนกันความร้อนสภาพเดิมๆสมบูรณ์แบบนะคะ ไม่ขาดไม่ย่นไม่รุยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์สัญลักษณ์คำเตือนนะคะ มอกต่างๆจากโรงงานยังอยู่นะคะ รอยเม็ดอาร์คทุกอย่างไม่มีรอยพ่นสีโป๊สีนะคะ รับประกันการันตีได้เลยนะคะ รถคันนี้สวยเดิมแท้แน่นอนโรงงานแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้น้องจ๊ะจ๋าทำคลิปต่อๆไป แล้วก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่กดติดตามและดูคลิปน้องจ๊ะจ๋าทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ท่านเก่า เอฟ ซี ท่านใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ลูกค้าที่สนใจในตัว อี ซูซุ หรือว่า Toyota หรือว่า Nissan Navara นะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็ยินดีรีวิวให้ลูกค้าดูทุกท่านเลย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับน้องจ๊ะจ๋าค่ะ สวัสดีค่ะ